สงสัย
จริงด้วย เด้น่ะ
ไปนะไปนะไปนะ ไปนะนั่นนะ วันนี้โบกมือตาตะไก่ตะอ้น วันนี้วันนี้วันนี้
ต้องยินหาเด็กดิ
วันนี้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 
ต้อง
อ่ะ
ดิ้นจัง
เราอยู่
เออเราไม่อยู่เราอยู่ไห
หน้าละ
เราไปหน้า
ให้เขาเอาคนไป
ตาหุ่ง
มิน
ห่างแล้ว
มิน
กินข้าวอยู่พีละ
ถ้าลงมาเข้าบู
มินมินมิน
แปลว่า
ใส่ไม่ถูกอ่ะ
เป็นเบอร์
เชื่อเก็บ มันยังต้องบอกขอโทษเหรอได้เปลวไว้ อีไม่น้อยก็
ก็แมวรถมันมา
เอารถมีเด้
ไม่น้อยรถมันอยู่ที่เลอะรถมันก็เมย์ไปใส่
เอาไปตามไหมอ้อเอาไปตามแล้วแม่มะฮุ่งนะ
อ้าวเหรอ ไปแล้วเขาเจอ
อีไม่น้อยก็
มินตะลึงเลยเหรอ
ตัวเงียบก็สองคนแปลว่า ได้ก็ บอลตกใจ ตกเจอ
อ้าวบักเมนเฮาอีแม่
แม่แม่
เอามานั่งโฮมดิลูก
ไปนั่งในร่มปะ
มันร้อนแล้ว
นี่พออยู่บ้าน
เอามา
เห็นหรือเปล่า
บักแม่อีแม่ซื้อมาถู
มันโตแล้วดีงาม
งามเลยได้ถูปีน่ะ
งามแล้วเขาเอฟตลาดเธอนะ
เดี๋ยวค่อยไปเล่นลูกค่อยไปเล่นบีเอ็มยังไม่เลิกเรียนเลย
มาจำทำไมจะเป็นส่งเฮา
อย่าเพิ่งไป
บ้านบีเอ็มนะ
คุณแม่ตามไปบอกเอสี่
มานี่ก่อนแล้วไหมลูก
มาเล่นอยู่นี่ก่อนไม่มีใครอยู่บ้านบีเอ็มเลย
อะไรไม่เกี่ยวกับเฮา
เออ
เดี๋ยวเราไปเล่นดึงดึงปัดปานไปไหม
ใช่ไหม
สรุปนั้นมันผมละนานอยู่ค่ะ
แม่ดูทรงนั้น
คอลลาเจน
แล้วคือใจแล้วล่ะ
1 กล่อง 390ค่ะ
นี่เราอยู่นี่นี่ตา
1,100
เราอยู่นี่
5 กล่อง
แมน โอ้ตารู้ได้ไงว่าป้าจะมา
มาเมื่อกี้บอก
อืม
เราไปยัง
โอ้เจ้าเห็นรถบ่
เกือบมันลงไปในมือคำบู
โอ้เราเห็น
เกือบมันลงในมือคำบูแล้ว
<laughs> ป้า เราบอกรถกุนบูมนะไปเจอกระจื้อเราบอก โอ้เราเห็นรถจะจอด
อ๋อเดี๋ยวพี่ใกล้ป่ะพี่ใกล้
จ้านี่พี่ใกล้
เออ
เปรี้ยวขับรถเก่ง
มาแล้วแม่นี่มาปิ้งไก่ให้ลูกสาวซื้อมาเฮิน
เออ
ก็แกล้งพลเลิกเกือบกินผู้คำบูอะไรนั่นแหละ
พระเจ้า
ฮะ
เกือบกินผู้คำบู
ทอดผู้คำบูและ เสื้อเกวิท
โมเกสี่มันสวยนะคือ
มีแบบ
เกซี่มันเสื้อยากว่าซั่น
สอนให้ป้าแตนครับนะเด้อ
ขี่รถคนอื่นบางเทื่อมันก็มีชำนาญนะ
เนี่ยปิ้งไก่ ปิ้งไก่มาเคย
ฮะ
แวะทำไม
ใครอยู่มันยังขับรถเปลี่ยนยังไม่ได้เปรี้ยวไม่ได้พกพามาเลย
โอ้ เห็นย่าที่มือสาวเนี่ยว้าวภาษาจะประดงมากเนาะว่ะเซล
ค่อยไปหายากคัดม่อนผูก
นะ เอาไป
ไปหาทำไมใจตายว่าอยู่ไหนะใดอยู่นะไหมาก็เลยไป
ให้ยัง
เขาจะบอกไข่เปย์
ไม่ต้องเอาหลายเด้อมันกินดูไปจะรู้เว้ย
ไข่ปิ้งไปแก้ม
อ้าวกระแบ่งเดียวเขานั่นแหละกินน้ำเดียวแหละ
ไปไข่ปิ้งมา ก็ไอ้ไม่น้อยก็น้อย ปิ้งไม่ได้กินหลาย
เอานั่งไว้ไปซื้อแป๊บไปซื้อข้อรถผู้ของไปเอาไปขายจำปาดง
ไปซื้อไปเลย ไปจ่ายเถอะ
เอาไปขายจำปาดง
เออ
ป้าสวนผักป้าสวนผักหัวพื้อป้าสวนผักว่าซั่นเขาว่าอันป้าเต็นนั่นแล้วว่ะ
ลา เออ
โอ้หัวเปลี่ยนถือไปหมดเนาะว่ะ
เออ
ป้าสวนผัก
เออ
โอ้มันไหนอ่ะมะพร้าวว่าไปหลานใต้โอ้
เออพอดี
เออ
น้ำมนต์บอก
ไปพากินอยู่ลาน
วันนี้ไม่ได้ไปเหลือว่า
เจ้า
ทั้งได้ตั้งต้นกฐินพร้อมได้บุญไปน้ำอี
ลานเจ้าพา
มายาขโมยที่จะไปเหรอ
ขอบคุณมากๆเนี่ยป้าสวนผัก
เป็น เออ
ได้สิการน้องขาวบอกวันนี้ครับบอก
เออคอยกระเมือน้องเขานะ
โอ้โห
มาหับไปกับแอนนี่แหละเขาต้องไปเตรียมงานนะ
ไปเตรียมงานปุ๊เจ้าได้โยมาโทษตามมันนะอาแม่เอามา
งาน
ไม่ได้อยู่ได้
ตามกินกับ
ไอ้มาทบปี
เอาแม่บีแม่บี
นะ
เอาน้ำแม่บีบ่อันนี้ก็
แม่บี ปอ
เอาน้ำแม่บีนั่นแหละ
เอาไปเจ็ดมาตาม
ก็ต่อ ก็เวลาก็มีรับครับไอ้พี่น้อย
หนาวเห็น
นั่งตาม
อัน
เออโหลมหนาวอ่อนละได้นี่
ลมหนาว
บ้านเฮานะ
พฤศจิกาละเด้
เอ้ยลืมหมดแล้วว่ามาขึ้นฮอดจี
ปวดขา
<laughs> เห็นที่พ่อยแล้วลืมแล้ว
เออก็คือฮอดชี่คือฮอดชี่ว่าไปรับชี่
ขึ้นฮอดจี
บอลุงก็ไปรับชี่กันนะ
เออเขาอ้าง
กลับแล้ว ไม่กลับแล้ว
คิดถึงคิดถึงจีมันว่าในโทรศัพท์นั่น
เออ
ไม่กลับแล้ว
ไว้ความสูงซ้ำหมเข้าบน
เอา ไปให้แม่กวาดแต่คุณบ่เลยนะให้แม่กวาดแต่คุณบ่เดินมันบอกเอาไป
เอาเมื่อเอ็ดอันผู้ตา
อ่ะค่อยเอาไปย้อมสี
ย้อมสีและเอ็ดไม้ประดับ
โอ้
อืม
เสียดายเสียดายเนาะเสียดายไม่ตามไปเฮอเนาะถูกไหม
มันเสียดายไม่ตายไปเฮือเนาะละวะเรามีจัก
มา เลย
บ่แพ้ตาเข้าไปเบิ่งแล้วมื้อเช้านี่น่ะ
อันบด ไม่ได้ลายอยู่
แม่บักเก่งบ่แม่บักเก่งบ่ว่าฮันเดน่ะโดนเลี้ยงควายมันน่ะบ่เข้าไปเบิ่งแล้วโอ้หลายพวกมันความมัน
ลายบ่ลายเขาไปตามเธอเลย
หลาย เออหลายโดนมันเลี้ยงควายน่ะตา
โอ้ยังตายไปเฮือละวะ
เอาขาเทพไปดูอยู่
อืม
เซียนไม่ไพ่เอาปักหนึ่ง
แม่อาชีเอามาซื้ออันนี้บ่
เออเขามาซื้อของ
มันนี่ บ่ อยู่ห้านบ่มาแล้วบ่
อ๋อกินก๋วยเตี๋ยว
ส่ง
เอา
นางอยู่นี่ส่งถึงว่าเบิดมา
เล่นอะไรเล่นของขายเหรอลูกหึ
ไม่ว่าแกะให้
เล่นของขายอะไรกัน
ไม่ได้ป่ะ
ว้าว เห็นรถกระจื้อแล้วเหรออันรถบุ๊บอันนี้นะ
แล้วก็มีใครชมนะบุ๊กมากเลย
เออ แล้ว เดี๋ยวเห็นรถจอดแล้วป้าแตนมาบ่แล้วเหรอเออ
จักป่า
เออแว่นตาแล้วลูกก็มาแน่ไม่เห็น
ไม่นี่ไม่ได้
นี่เราพูดเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไหน
ได้แล้ว จ้าลองมันหัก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 มัน อย่าโยน แตกเลยน้องมิน
เพื่อนเขาแข่งอะไรนะลูก แข่งกีฬาเหรอ
น้องมินแข่งกีฬากับเขาไหมเนี่ย
เขาแข่งอะไรกันมั่งอ่ะ หึแล้วมินได้แข่งไหม
ไม่แข่งทำไม
ไม่ได้แข่งเลยบ่ลูกแล้วไหม
หนูยังไม่ได้ตัว
หนูยังไม่โตอ๋อพี่เขาใช่ไหมแข่งอ่ะ เออหนูยังไม่โตหนูเลยไม่ได้แข่ง แล้วพรุ่งนี้อ่ะเขาแข่งกีฬากันอีกไหม แข่งอยู่เหรอลูก
มันตลอดก็เปลวแม่มันอยู่กับแม่จ่อย2 วันแล้วอีก2 วันแล้วอีก3 วันนะ ยกมือขึ้นพร้อมแล้วมันต่อรองแม่
มีการต่อรองวะ
เออ มันต่อรองแม่มัน
ห้าเว้าอยู่ป้าเอ้ยซึ่งข้ากับมืออื่นยังละไปแล้วความว่ามันนอนพี่ก็ได้มืออื่นยังไปนำ
ไม่ได้อัน มัน EFC มา
ฮะ
EFC มา
FC มา อ๋อ
ไอ้เหรอ
ใช่
เอาเขาเห็นน้องมีด้วยมาเซอร์ไพรส์เด้ เซอร์ไพรส์น้องมินด้วย
แมนแมน
อืมอ้าวอดเลยไม่ได้อยู่เลย
หมวยมันแหละ ว่าหมวยละก้านะ
เออ
แล้วนั่ง
อดเลย
มือที่เก่าเหรอ แปด
เป็ด
อ๋อแปดแปดกระถิ่นที่เก่าเนาะ
อืม อืมถิ่นนี้เกา
ที่กระถิ่น
ขอหน่อย หนูใส่อยู่หนู
โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ